โอ้ยเป็นปลาหอกใส่กูแล้วจิสวยช่วยกูหน่อยสวย กูกำลังอยู่
Stella Gold Plus บริการเติมเกมออนไลน์ทั้งมือถือและ PC ครอบคลุมมากมายหลายเกม บัตรส่วนลดสูงสุดถึง 40%เติมเร็วเติมไว ไว้ใจ Stella add ไลน์ไปที่ Stella Gold Plus อย่าลืมแจ้งโค้ด FJ07 คุ้มทุกแพ็คอย่างแน่นอน
หนูอวยอันนี้ในหนาวแม่อ้างนางไม้หนูนี่
เซิร์ฟเราเยอะอยู่
เยอะใช่ไหม สบายจุยละ ไล่ตบเซิร์ฟ7กันดีกว่าปะ เหลือไว้รอบนึงอย่าไปกดบัตรกันนะเดี๋ยวเราเอาไว้ตีตรงกลางด้วย ได้ตรงกลางเสร็จเราค่อยไป
เยอะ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 
จ้าเยอะจ้าเยอะเยอะเยอะจ้าจ้าจ้า เยอะจ้าเนาะเยอะเนาะ
ในเซิร์ฟเราแล้วเทียมทานก็มีนะเข้าไปแล้วตรงกลางอ่ะ
รอหนูก่อนแป๊บ
เข้าไปตีคนเดียวเลยอะ
เอ้า สวยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
และเทียมทานเข้าไปตีคนเดียวเลยอะอุ้ยอุ้ยอุ้ย อีเวน
เขาตีตรงไหนอ่ะ
อุ้ย
อุ้ย
อยู่ตรงกลางเนี่ย
มันเข้ามาแล้วเหรอ
หนูบอกว่าอย่าไปที่บอกว่าเยอะๆนี่คือตรงกลางเขาเยอะไม่ใช่พวกเราเยอะ
ไปคุยกันให้รู้เรื่องก่อนไปสองคนน่ะไปคุยกันให้รู้เรื่องก่อน
ไม่ว่าอะไร อะไรเทียมทานเซิร์ฟเราไง
เดี๋ยวจะเชื่อ
เหมือนมากันคนละเซิร์ฟอ่ะ
อยู่บ้านเดียวกัน
ตีกันเลยตีกันเลย
<laughs> พี่ก็เข้าใจว่าหมายถึงว่าเซิร์ฟเราเยอะเหมือนกันนะพี่ก็เข้าใจอย่างนั้นนะ
เซิร์ฟเราก็เยอะไอ้อยู่ตรงกลางที่ยืนตรงกลางก็เยอะเมื่อกี้หนูไปมาแล้วเกือบตาย
อ๋อจองห่องแล้วนี่หญิงพยองเหมือนกันนะ
ไม่หนูเปิดดอกเอ้ยใครวะน่ะอย่านะ
ในนี้มันสร้างตี้ได้เท่าไหร่อ่ะในนี้มันสร้างตี้ได้เท่าไหร่
ลุง มันมาแล้ว
40
ลุง
Moving up
อ้าว <laughs> โอ้ย
Moving up
โอ้ยประวัติหมด แล้วมูฟครับ
ไอ้โรคจิต
ทิ้งหนู
อีสวยเร็วเข้า
ทิ้ง
อีสวยตามมา อีสวยวิ่ง วิ่งเดี๋ยวนี้อีสวย มันจะตบมึงแล้ว อีแม่งน่ากลัวน่ากลัวชิบหายเลยตรงนั้นอะไปส่องดูมันดิ
โอ้ย
จะลาดมันอะกระโดดเข้าไปแบบตั้มลาดมันเลย
ก่อนจะรัดเพิ่มเลือดก่อนเพิ่มเลือดก่อนนิดนึง
หมอมาเลยเลย มาโปรยายหน่อยลูก
หนูไม่มีหมอ หนูเอาหมอไปข้างนอกเดี๋ยวหนูหมอแป๊บ
อุ้ย มันยังเหลือเยอะอยู่อ่ะตรงเนี้ย นี่สวยสวยสวยมานี่นี่เก๊กมาบังเสานี่มองไม่เห็นหรอก ตัวเล็กๆทำตัวเล็กๆไว้
โอ้โห ชื่อเราไม่เห็นมั้ง
เห็นหรอมันจะไปเห็นได้ไง
เดี๋ยว หนูฮิวหนูฮิวฉีดฉีดอุ้ยฉีดว่าสั้นผิด skill skill ฉีดหนูอยู่ไหน
รักษาได้แค่นี้นะ
เออหนูฉีดหนูฉีด
157เนี่ยนะ
หนูฉีด ใช่ใช่ได้แค่นั้นแหละ
โอ้ ไม่ต้องก็ได้หรอก
ของหนูยังเป็น ของหนูยังเป็นไอ้นี่อยู่ของหนูยังเป็น damage อยู่เอ้ยทำไมมันไม่ตีอ่ะมันยืนดูเราทำไมอ่ะ
มันแอคใส่เราไงมันแอคใส่เราไง
เอ้าไอ้นี่
เนี่ยเดี๋ยวกูเดินไปปุ๊บเดินไปแล้วก็แบบ
เจอหน่อยไหม เจอ
ตบมือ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 
พี่หน่อยไหม
ตบมือไม่ได้ กูลาดนะกูลาดนะกูลาดนะ 4% เฮ้ยมันยืนเฉยๆมันก็เลือดลดมันเลือดลดเลือดมันลดเรื่อยๆแล้วปล่อยเดี๋ยวรอให้มันแบบ เขาให้เราหรือเปล่าคนนั้นน่ะวุ้ยใจดีจังเลยขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับเขาให้เรานี่นาที่สวยเอาเลยลูกขโมย
ตีวัดจบปุ๊บเพื่อนมันรออยู่ข้างหลัง
เออเขาให้เรานี่หว่าน่ารักจังเลย
อุ๊ย ไม่มันหลอกให้เราตีครบรอบหรือเปล่าแล้วก็ตีวัดตรงกลางไม่ได้
ไม่ได้แดกกูหรอกกูก็วางแผนมาอยู่เหมือนกัน
<laughs>
<laughs> กูก็ไม่โง่ตีครบทุกตัวหรอก เราแวะไปดูตรงกลางกันหน่อยดีกว่าก๊อตอยู่ไหนอะก๊อต
อยู่ตรงกลางเนี่ย
เดี๋ยวขับมังกรไปเชยชมตรงกลางสักหน่อย เขาเข้มๆไปแล้วตรงนั้นน่ะ
โอ้ยทำไมหนูเป็นพระกากไก่อย่างนี้เนี่ย หนูไม่มีอะไรเลย
กูเห็นแต่เลข7อะตรงเนี้ย
เราเดินไปแบบเนียนๆสวัสดีเขาหน่อยไหมถ้าเข้าไปถ้าหนูตายแล้วค่อยมาแก้แค้นให้หนูเดี๋ยวหนูไปสวัสดี
แม่เราลงไปแล้วก็คำนับเนี่ยคำนับเนี่ยอ่อนน้อมถ่อมตน
โอ้ย
โอ้โหยะกูคำนับมึงแล้วนะ มาด้าอีสวยวิ่ง อีสวยอยู่ไม่ อะไรวะ กูสาเข้าไปยกมือไหว้ไอ้พวกนี้ อีกสักทีหนึ่งอีกสักทีหนึ่ง
โอ๊ย ไม่เข็ด
มึงใจเย็นกันก่อน สวัสดีครับ
บอก อย่าทำ skill ค้อนสิเห็นไหมล่ะ
มันไม่เป็นมิตรแล้วมันไม่เป็นมิตรกับมึงแล้ว
โอ้ย
มันมาแล้วมันพ่นไฟแล้วโอ้ย อีสวย
มัน
อีสวยรอกูด้วย โอ้แม่งอยากเยอะ อะไรของมันวะ
ไปบอกไอ้พวกนี้มาล้อกูอีกแล้ว
เฮ้ยเซิร์ฟเรามันมีใครเข้ามาปะเนี่ย
มันยืนอยู่ตรงจุดเกิด
นี่ นี่บ่อ
เขายังไม่เข้ามากันใช่ไหม
จะดูเชิงอยู่
นี่
เดี๋ยวรอ
ทำไมหนูฮิวได้กระโปรงหนูอย่างเงี้ยเดี๋ยวหนูทำประทับใหม่ก่อนนะแป๊บนึง
หนูดูนี่หนูดูนี่เดี๋ยวพี่จะฮิวตัวเองให้หนูดูนะ ดูนี่นะ
หนูไม่มีไส้เอ้ยหนูดูไม่ได้หนูอยู่ในดิส
ดู ดูไม่ต่างจากหนูหรอกพี่ว่าเนี่ย
อ๋อ ทำไมไม่หนูไม่มีอะไรเลยเหรอ เดี๋ยวหนูทำไปดูก่อน แต่เพื่อนตายหนูจะได้ไม่อายคนอื่น
เตรียมยาไว้นะหมอจะไปดูเชิงศัตรูฝั่งตรงข้ามสักหน่อยไปแบบเป็นมิตรนะครับผมตรงนี้
ไปได้แต่อย่ายิงมา
ที่จะพยายามไม่เป็นศัตรูกับใคร
เข้าใจไหมจ๊ะ
ยืนอยู่ตรงนี้แล้วก็ คำนับ เห็นไหมเนี่ยเห็นกูไหมเนี่ยกูคำนับเนี่ย
Surprise, motherfucker.
โอ้ยเป็นปลาหอกใส่กูแล้วจิตช่วยช่วยกูหน่อยช่วย กูคำนับอยู่ อ้าว ถอยถอยถอย ถอยแล้ว
ไปแล้วจ้ะ
กูขับมังกรไม่ได้
ไม่ต้องวิ่งขอให้บอกหนูวิ่งเร็วหนูไปแล้ว
ขับมังกรไม่ได้วะ
เดี๋ยวหนูพิมพ์หน้าโลกแป๊บเจอกับลูกพี่กูหน่อยไหมแบบนี้เลย
<laughs> เดี๋ยวเขาก็ถามลูกพี่มึงใคร
พี่เรียนทำอะไรกัน
ลูกพี่มึงใครวะ
ซาจินะแม่จ๊ะฮึ
เอากับซันจิไหมบอกงี้
ซาจิบอกขอหนักๆหรือว่าเราแต้มไม่มีหรอกพี่ซันจิเราขุดแร่แถวๆนี้เอาก็ได้มั้ง
1 นาทีอะมาแล้วมาแล้ว ไหนกลับไปดูจุดเกิดเราดิว่าเซิร์ฟเรามันเยอะหรือเปล่า
เยอะอยู่
เซิร์ฟเรากี่คนเนี่ย
ได้ได้
มีอัจฉริยะ1ระดับตำนาน3ตำนาน1ตำนาน2แล้วไม่มีอัจฉริยะแล้วเราไม่มีพวกไร้เทียมทานอะไรเราไม่มีเลยนะ
นี่มีตัวไง
ตัวหนึ่งก็
มีนะตอนที่หนูเข้ามาหนูเห็นอยู่
ฝั่งเขาไร้เทียมทานขั้น3เลยนะ ตั้งกี่คนน่ะ
โอ้โหเดี๋ยวหนูพิมพ์ขอเขาเองหน้าโลกอ่ะ เอาตรงกลางเขาตีกันอยู่เหรอใช่ไหมคะพี่
ยังไม่เกิด
มันเกิดแล้ว
อ่ะเกิดแล้ว
อ้าวเหรอ
ตรงกลางมันเกิดแล้ว
มันเกิดแล้วหนูเห็นมันเป็นบอสเกิดเนี่ยหนูก็เลยถามนี่ไง
มันเกิดแล้วไป เข้าเลยกลัวอะไรล่ะมีพี่อยู่ทั้งคน
อืม
ไม่กลัวอะไร
ใช่สิมังกรมันวิ่งเร็วนี่
โอ้โหมึงก็พยองจองหองวิ่งเข้าไปคนเดียวเนาะเซิร์ฟ5ตายซะ
ฮึบ
ออกมากูว่าแล้วสุดท้ายมึงก็ถอดเกิบวิ่ง
โอ้ยโอ้ยออกมาออกมาเพื่อนออกมา
มึงก็ถอดเกิบวิ่งมา หลบก่อนใจเย็น หอกราชาเงินคามพร้อมนะทุกคน ส่วนผมจะซ่อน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 เดี๋ยวมันเห็น
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงเพื่อนเรามาอีกหนึ่ง
มันไม่ขึ้น มันไม่ขึ้นชื่อมันไม่ขึ้นชื่อถ้าเราอยู่หลังหินอ่ะมันไม่ขึ้นชื่อมองไม่เห็น
ไม่เห็นแล้วกี้ยืนหลังหินเนี่ย
เฮ้ย
แม่งเดินเข้ามา
แต่มันเห็นเป็นจุดๆเลยนะ
เหมือนเรามองเขาเนี่ยเราก็มองไม่เห็นเขา เฮ้ยบอสใกล้จะตายแล้วทุกคนเต็มตัวเต็มตัว ออกราชาเงินคราม เดี๋ยวผมเป็นไส้กรอกก่อนนะผมขอดูดวิญญาณยุทธหน่อย
ชิบหายแล้วแค่กดบัฟ
แต่น่าเอา ไอ้นั่นมาเลยก็ได้ ย่านขาด
เบียดวื้อ จึ้ง
ไอ้กระเป๋าวงแหวนเต็มอีกไอ้บ้าเอ้ย เลย
อ้าวหนูหายไปอ่ะ
มันจะตุยยังมันจะตุยยัง
ไกลแล้วไกลแล้วอีกนิดเดียวเอง ไปเลย
โอ้ยเดี๋ยวขอดูดไส้กรอกก่อนไม่ใช่หมายถึงว่าขอ
อุ้ย
กู skill เยียวยามาเป็นแผงเลย ไม่ได้แล้วด้วยกูเป็นหมอเต็มกราฟเลย
หาย
ตายแล้ว
โอ้
ไม่ได้แล้ว
ยลุง
ขอเข้าตี้ด้วยครับ
อุ้ย โอ้โห
เซิร์ฟ5เซิร์ฟ6ป่ะครับ
หนูเสียใจ
สรุปแล้วเราไม่ได้อะไรเนาะ
เราได้ตุยสนุกสนุก
วิ่งหนีเกิบวิ่งจนเกือบขาด ประดุจดังว่าไม่เคยวิ่งมาก่อนชีวิตนี้ ขอดูดหน่อย นี่เนี่ย